เราดีไซน์ออกแบบมาเป็นหัวสเปรย์แบบนี้ คือมันใช้ง่ายมากๆ เพราะอณูเขาละเอียดมากๆทุกคนค่ะ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ของเรานะ มันจะทำให้ละอองเนี่ยละเอียดมากๆ ละเอียดแล้วซึมเข้าผิวเร็วมากๆ นอกจากจะซึมเข้าผิวเร็วแล้วนะคะ จะทำให้ผิวเราเนี่ยอิ่มฟูไวมาก คือภายในข้ามคืนเราจะรู้สึกเลยว่าผิวเราอิ่มฟูจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะมาสเปรย์ให้ดูเนาะ อ่ะ สเปรย์ได้เลยทั่วหน้าแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เกลี่ย เห็นไหม เกลี่ยปุ๊บเงาปั๊บ ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเขาจะซึมเข้าผิวเอง สำหรับใครนะคะที่ผิวแห้งมากๆก็สามารถจะสเปรย์ได้อีกรอบหนึ่งแบบนี้สมมติ ผิวแห้งมากๆแล้วก็สเปรย์ได้เลยนะคะ สเปรย์ใกล้ตาก็ไม่เป็นปัญหานะคะทุกคน อ่อนโยนมากๆ สกัดจากธรรมชาติถึง 97% ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสารเคมีรุนแรงใดๆกับผิวทั้งสิ้นนะคะ ที่เป็นผู้หญิงคนแรกของโลกนะคะ ที่ใช้ Miracle One มา 3 ปีกว่าแล้ว และผิวมันได้แบบนี้เนี่ย โอเคไหม เป็นผิวที่เคยติดสารสเตียรอยด์มายาวนานเป็น 10 ปีนะคะ และด้วยวัยที่ใกล้ 40 แล้ว นี่คือผิวที่ไม่ผ่านการฟิลเลอร์ร้อยไหมใดๆเลย นี่คือผิวที่ได้จาก Miracle One อย่างเดียวเท่านั้นนะ เพราะว่าผิวสวยเราสร้างได้ และถ้าผิวสวยถาวรเราสร้างได้ด้วย Miracle One เท่านั้น